เช็คให้ดี พาสปอร์ตใกล้หมดอายุ อาจทำให้การเดินทางล่ม หรือสร้างความลำบากอย่างมาก ถ้าเป็นขั้นของการสร้างความลำบากอย่างมากก็คือสำหรับเพื่อนๆที่มีพาสปอร์ตต่างชาตินะครับ เพราะว่าสามารถไปไหนก็ได้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับวีซ่าอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ถ้าพาสปอร์ตยุโรปหรืออเมริกาก็ไปได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศโดยที่แทบไม่ต้องขอวีซ่าใดๆ แต่ว่าถ้าบังเอิญมันดันไปไม่ใกล้หมดอายุเนี่ยแหละ อาจจะถึงขั้นแบบไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน หรือว่าอ่าตอน ขากลับถ้าไปถึงปลายทางแล้วอยู่นานๆแล้วขากลับก็จะมีปัญหา เพราะว่าไม่ได้นับวันหมดอายุมาก่อน ส่วนของพาสปอร์ตไทยอันนี้ไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่องหมดอายุ เพราะว่าไปไหนก็ต้องขอวีซ่า แล้วตอนขอวีซ่านั้นเขาก็จะเช็คอยู่ดีว่าอ่าอย่างน้อยพาสปอร์ตของคุณจะต้องมีอายุ เออแล้วแต่แต่ละประเทศ บางประเทศก็บอกว่าต้องเหลืออย่างน้อยสามเดือนหลังจากวันเดินทางกลับ ก็เข้าเข้าวันไหนอ่ะอยู่กี่วันนะ ก็วันเดินทางกลับ แล้วก็ต้องเหลือไม่น้อยกว่าสามเดือนหลังจากเดินทางกลับ หรือบางประเทศก็หกเดือน ตั้งแต่ตอนวันเดินทางเข้าเลย ก็คือถ้าเราไปเก้าสิบวันก็คือประมาณสามเดือน แล้วก็ เนี่ยหลังจากที่วันเดินทางเข้าอ่ะก็คือนับไปหกเดือนเลย จะต้องเหลือเท่านั้น กลายเป็นว่าพาสปอร์ตของเราที่ เคลมว่าจะมีอายุห้าปีบ้างสิบปีบ้าง เอาเข้าจริงนี่คือ <laughs> คือไม่ได้อยู่ถึงห้าปีหรือสิบปีอย่างที่ว่าไว้นะครับ เขาคงจะมีมาตรการนี้เพื่อป้องกันว่าไม่ให้ใครไปแบบพาสปอร์ตหมดอายุตอนที่อยู่ต่างประเทศละมั้ง คือเราก็เห็นหลายคนนะครับ พอจะมาขอวีซ่าปุ๊บ อ่า ไม่ได้ดูวันหมดอายุมาก่อนนะครับ ปรากฏว่าเหลือไม่ถึง เหลือไม่ถึง อ่า พาสปอร์ตเล่มเดิมเหลือไม่ถึง จำนวนที่เขาระบุไว้คือสามเดือนหลังจากเดินทางกลับ หรือหกเดือนหลังจากวันเดินทางเข้าอย่างเงี้ย ก็ ถ้าต้องรีบไปทำพาสปอร์ตใหม่ แต่ทีนี้ถ้าเรากรอกในเอกสารไปด้วยเลขพาสปอร์ตเดิมไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหา ฉะนั้นก็ต้องเช็คดูให้ดีตั้งแต่ตอนก่อนขอวีซ่าว่าพาสปอร์ตเหลือเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าปลอดภัยสุดก็คืออย่างน้อยหกเดือนหลังจากวันที่นับจากวันที่เราคิดจะเดินทางเข้า ไม่ใช่หกเดือนตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ก่อนขอวีซ่านะหกเดือนตั้งแต่วันที่เรากรอกในใบสมัครว่าจะเดินทางเข้า ก็คือเข้าวันไหนก็บวกไปอีกหกเดือน แต่ต้องเหลือขั้นต่ำเท่านั้น เดี๋ยวหัวข้อนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ เขาบอกว่าตรวจสอบวันหมดอายุพาสปอร์ตของคุณ ไม่งั้นแล้วอาจจะทำให้ ว่า เอ่อ วันหยุดพักผ่อนของคุณต้องจ่ายแพง อันนั้นสำหรับพวกประเทศที่อย่างที่บอกอ่ะเขาเข้าได้โดยที่พาสปอร์ตแบบว่าทรงอิทธิพลไงใช่ไหมไม่ต้องมากังวลเรื่องวีซ่าอยู่แล้ว แต่คนขอวีซ่านี่มันมันไม่ได้ตั้งแต่ตอนขอแล้วอ่ะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวหมดอายุสักเท่าไหร่ ตามข่าวนี้ก็คนจะมีปัญหาเรื่องนี้ก็ชาวอเมริกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกสามารถไปได้ทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าอยู่แล้ว ฉะนั้นก็มักจะไม่ได้ดูวันหมดอายุพาสปอร์ตของตัวเอง เพราะว่าหลายแห่งในโลกนี้มากนะครับ จะไม่ยอมให้ไอ้จับปฏิเสธ ไม่ยอมให้นักเดินทางเข้ามาถ้ารู้ว่าพาสปอร์ตของเขาใกล้หมดอายุแล้ว ก็เหมือนเราที่ถ้ามีบัตรประชาชนเนี่ยเราก็คงไม่ได้มานั่งดูวันหมดอายุใช่ไหมครับจนกระทั่งถึงวันไหนที่จะต้องมาใช้บัตรอย่างเงี้ยถึงค่อยอาจจะสังเกตเห็นแต่ว่าเราปกติคงไม่ได้อยู่ดีควักมาใกล้หมดอายุหรือยังจะได้ไปต่อใช่ไหม อ่าตรงนี้บอกว่าทำไมวันหมดอายุของพาสปอร์ตจึงมีความสำคัญในขณะที่แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตหลายแห่งต้องการให้นักนักเดินทางเนี่ยก็คือจะต้องมีอายุพาสปอร์ตเหลืออีก หลายเดือน ก่อนที่เขาจะเดินทางเข้าด้วยซ้ำ ก็เลยบอกว่าเออพาสปอร์ตที่บอกว่าจะใช้ได้ห้าปีสิบปีนี่จริงๆใช้ไม่ไม่ถึงนะ <laughs> เพราะว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็ใช้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย อ๋ออันนี้มันเป็นคำเตือนเฉพาะสำหรับคนจะเดินทางช่วงนี้เลยว่าควรจะเช็ควันหมดอายุพาสปอร์ตให้ดีด้วยเพราะว่าเอ่อก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยก็นักเดินทางก็มักจะตรวจสอบไอ้วันหมดอายุพาสปอร์ตอยู่แล้วเพราะว่าจะต้องเอาไปใช้ในการซื้อตั๋วเครื่องบินหรืออะไรแต่ว่าพอ มาช่วงโควิดเนี่ยก็ทำให้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เดินทางมาหลายปีสองปีเป็นอย่างน้อยซึ่งพาสปอร์ตของเขาเนี่ยอาจจะใกล้หมดอายุแล้วก็เป็นไปได้แต่ไม่ได้ดูไงก็เห็นแบบว่าเออกำลังเอ่ออะไรนะเดินทางได้แล้วนี่ก็อดทนเขาเรียก ก็ทนกันมานานแล้วก็อยากจะออกไปเที่ยวกันสักทีก็อาจจะลืมดูวันหมดอายุของพาสปอร์ตตัวเองก็ได้เพราะสองปีกว่าไม่ได้ไปไหนก็อาจจะลืมลืมตรวจสอบเรื่องนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนแบบว่าพาสปอร์ตใกล้หมดอายุจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็ก็จะเกิดปัญหาใหญ่ ก็มีบางที่เหมือนกันนะครับ ที่เป็นจุดหมายยอดฮิตของชาวอเมริกันนี่เขายกเว้นให้อเมริกันอย่างเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะเอ่อว่าอย่างเช่นเม็กซิโกและแคนาดาเนี่ยสามารถให้ชาวอเมริกันเข้าได้โดยที่มีวันหมดอายุเหลือแค่ไหนก็ได้ประมาณว่าเหลือแค่ไม่กี่วันก็ได้ถ้าเกิดว่าหมายถึงตอนออกก็ยังไม่หมดอายุนะไม่ได้ระบุว่าต้องกี่เดือนกี่เดือน คือเหลือเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่ตอนออกคุณยังไม่หมดอายุอะแต่ว่าก็จะมีจำนวนมากเลยประเทศที่ต้องให้มีพาสปอร์ตเหลืออย่างน้อยหกเดือน นั่นหมายความว่าถ้าพาสปอร์ตของเรากำลังจะหมดอายุอีก เอ่อภายในหกเดือนข้างหน้า คุณอาจจะถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าสถานที่ยอดฮิตต่างๆก็ทำให้เอ่อวันท่องเที่ยวก็ต้องล่มสลายไป อย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นประเทศไหนนะเออ เขาบอกว่าจะต้องเนี่ย ไอหมวดของพาสปอร์ตเนี่ยที่เราจะใช้ในการขอวีซ่าเนี่ยจะต้องยังเหลืออยู่อย่างน้อยสามเดือน จากวันที่ expiry date request visa น่าจะ เดาเอาว่าน่าจะหลังจากที่วันเดินทางกลับนะ เออตีความว่าอย่างนั้นก็คือเหลืออย่างน้อยสามเดือนนับจากวันเดินทางกลับ แต่พอมาภาษาไทยไม่ได้บอกอะไรมาก ก็ ก็คิดว่าน่าจะวันเดินทางกลับนั่นแหละ ถ้านับจากวันเดินทางเข้าก็หมายความว่าใครเกิดไปอยู่ เก้าสิบ วันขึ้นมา อ่ะ ตอนกลับ เอ่อ พาสปอร์ตใกล้หมดอายุพอดี อันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ อ่ะ อันนี้ชัดเจน อีกประเทศหนึ่งยอดฮิตเหมือนกัน ก็คือ พี่ เอ่อ ต้องเหลืออย่างน้อย สาม เดือน หลังจากวันที่คุณระบุว่าคุณจะออกจากออกจากเชงเก้น area อันนี้ชัดเจน สาม เดือน นับจากวันที่คุณออกจากเชงเก้น อันนี้คือตัวอย่างนะครับ สมมุติเฉยๆ สมมุติ ไม่ ไม่ได้ไปนับวันอะไรให้มัน ให้มันชัวร์นะครับ สมมุติว่าเราเข้าหนึ่งมกรา แล้วเรากะจะออกสัก สิ้นเดือนมีนา ก็ประมาณ สาม เดือนใช่ไหม อันนี้ต้องไปนับวันกันให้ดีอีกทีนึงนะครับ แล้วก็วันหมดอายุพาสปอร์ตของเราก็จะต้องประมาณปลายเดือนหกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามเดือนนับจากวันที่เราออกไง ทีนี้ถ้าเอาให้ง่ายกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าก็คือถ้าเห็นว่ามันใกล้หมดแล้วเนี่ยไปทำใหม่เลยชัวร์ แต่มันอาจจะมี ปัญหานิดหน่อยสำหรับคนที่มีวีซ่าของเก่าอยู่แล้ว ซึ่ง ซึ่ง ถ้า ถ้ายังใช้ได้อยู่ก็ ก็เรื่องนึง แต่ถ้าวีซ่าที่เคยผ่านที่มันผ่านไปแล้ว แล้วมันแปะอยู่ในเล่มเก่าใช่ไหม ก็อาจจะเสียดายว่า อุ๊ย เล่มใหม่นี่ยังขาวสะอาดเลย ในการยื่นวีซ่ารอบนี้ แต่เล่มวีซ่ามันอยู่ในเล่มเก่าแล้วทำไง ก็ ก็ถ่ายเล่มเก่าไปด้วย แค่นั้นเอง คือถ้าให้ perfect สุดยอดเราก็คงต้องอยากให้ไอ้พาสปอร์ตเล่มปัจจุบันของเราเนี่ยมีวีซ่าอยู่ในนั้นไปเลย ใช่ไหมครับ เขาจะได้แบบว่าเห็นง่ายๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม กลับมาที่ข่าวเขาบอกว่ามีอย่างน้อย เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศที่ระบุว่า อ่า พาสปอร์ตจะต้องมีวันเหลือ หก เดือน อย่าง เอ่อ ในการที่จะเดินทางเข้าประเทศของเขา เขาก็เลยบอกว่ามันมีอยู่สองแบบไง ระบุ หก เดือนนับจากวันเดินทางเข้า เดินทางเข้าวันไหนก็บวกไปเลย หก เดือน หรือเหลือ สาม เดือนนับจากวันเดินทางออก แต่ว่าพอดูดูแล้วมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละใช่ไหม ก็เลยว่าถ้าเราเหลืออีก เราดูวันหมดอายุแล้วก็คือ คืออันนี้นับจากวันที่เดินทางเข้านะครับ อ่า ถ้าเห็นนับจากวันเดินทางเข้าแล้ว อุ้ย เหลืออีก แค่หกเดือนเองคงต้องตัดสินใจไปทำใหม่จะดีกว่า เพื่อความชัวร์ คือหกเดือนนี้จากวันเดินทางเข้าไม่ใช่นับจากวันขอวีซ่านะครับ ประเทศหลายประเทศที่ชาวอเมริกันชอบมา อย่างเช่นเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ ก็ระบุว่าจะต้องมีอายุพาสปอร์ตเหลือสักหกเดือนหลังจากวันเดินทางเข้า หรือประเทศในแถบทะเลแคริบเบียนทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆอเมริกาอยู่แล้ว ก็ต้องการให้เหลือหกเดือนเหมือนกัน แล้วทีนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่ จะเข้าไทยนะครับ ก็เรื่องของวันหมดอายุของพาสปอร์ตไทยคงต้องเช็คกันให้ดี เพราะว่า ว่าถ้าพาสปอร์ตหมดอายุเนี่ยไม่สามารถใช้ใช้พาสปอร์ตเล่มนั้นเข้าไทยได้ ฉะนั้นอาจจะต้องมีการ plan กันล่วงหน้านะครับ ว่าเออดูวันหมดอายุพาสปอร์ตเราสิเหลือสักเท่าไหร่ ก็คือต้อง น่าจะต้องเหลือสักคือคือเขาทางไทยเนี่ยไม่เคยได้ระบุชัดเจนเรื่องนี้แต่น่าจะต้องเหลือสักอย่างน้อย สามถึงหก เดือนหรือถ้าเอาให้ชัวร์ที่สุดก็คือก็เห็นว่าเหลือไม่มากแล้วก็ทำทำใหม่ไปเพราะบางทีการทำใหม่ในต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องรอคิวกันนะ บางสถานทูตบางประเทศที่เป็นสถานทูตไทยเนี่ยอาจจะรอหลายเดือนหรือหลายสัปดาห์แล้วก็พอไปทำแล้วปุ๊บก็ไม่ได้ได้ทันทีก็คืออาจจะรออีกหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนเพราะว่าจะต้องส่งเล่มใหม่มาจากทางไทย ส่วนคนที่อยู่ในไทยอยู่แล้วก็การทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ก็ใช้เวลาหมายถึงว่าตอนไปทำก็แป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแต่ว่าตอนที่รอเล่มส่งมาก็อาจจะหลายวันหรืออาจจะสักอาทิตย์หนึ่งสัก ห้าถึงเจ็ด วันถ้าถ้าเราเลือกที่จะให้ส่งเล่มมา หรืออาจจะมีตัวเลือกว่าถ้าต้องการแบบด่วนก็อาจจะเสียเพิ่มขึ้นอีกเป็นพันแล้วก็อาจจะได้สักวันรุ่งขึ้นหรือภายในวันนั้นเลยวงเล็บถ้าเรามาตอนเช้าหมายถึงคนที่อยู่ในไทยนะครับแต่สำหรับในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่อยู่ในอเมริกาอาจจะต้องรอถึงสิบเอ็ดสัปดาห์ อะไรทำไมประเทศพัฒนาแล้วทำไม พาสปอร์ตทำไมได้ช้าขนาดนี้ <laughs> ก็พูดถึงคนที่อยู่ในไทยอ่ะ ที่หมายถึงคนไทยที่ทำพาสปอร์ตไทยนั่นแหละที่ถ้าทำเล่มใหม่ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันใช่ไหมไอ้นี่อาจจะต้องรอนานถึงสิบเอ็ดสัปดาห์ <laughs> คือพาสปอร์ตทำยากมากเลย ฉะนั้นเขาก็เลยเตือนประชาชนว่าให้วางแผนล่วงหน้านิดนึงว่าเออจะเดินทางเมื่อไหร่ก็ดูวันหมดอายุพาสปอร์ตนิดนึง คืออุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งคือพาสปอร์ตของต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นสิบปีกันมานานแล้วใช่ไหมฉะนั้นก็เออมีมีใช้จนลืมกันไปแล้วว่าว่าไปทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ของเราเพิ่งจะได้สิบปีฉะนั้น จากของเดิมที่ได้แค่ห้าปีอันนั้นก็มีโอกาสได้ง่ายที่เราจะเช็คเพราะว่ามันห้าปีก็ยังพอว่าแต่นี้สิบปีเขาอาจจะมีจนลืมไปแล้วก็ได้ฉะนั้นก็เลยต้องมาเตือนกันเรื่องนี้ให้เช็ควันหมดอายุพาสปอร์ตด้วย ครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับประเทศที่เราอยู่ ถ้าจะไปทำพาสปอร์ตของประเทศนั้น ก็มีขั้นตอนที่ยุ่งยากไหมก็แชร์กันได้วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ